มาชยันโตหน่อยมาปลูกต้นแรกมาต้นแรกมาชยันโตครับชยันโตปลูกต้นีไม้มา
ค่ะพิธ ปลูกต้นไม้ปลูกป่านะคะได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
อ่ามามามาชยันโตหน่อยมา
ขณะนี้นะคะ
อาญาติโยมท่านไหนปรารถนาจะมาเร็วมาเร็วเร็วเร็วใครจะปลูกป่าสร้างสมบุญกุศล
ท่านนายกทั้งสองอบตนะคะอบตเมืองค่ะ นายกแปงค่ะนะคะ กับนายกปองเดินทางมาถึงแล้วนะคะตอนนี้ค่ะนะคะ นายกแปงกับนายกปองค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อบตทั้งสองอบตนะคะแล้วอบตชัยพฤกษ์ค่ะนำทีมนะคะอบตเมืองนำทีมโดยท่านนายกแปงนะคะ แล้วก็ อบตชัยพฤกษ์ นำทีมโดยท่านนายกธินกรเกศเกษรค่ะนะคะตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็กำลังที่จะ
การไหน
ปลูกต้นไม้ค่ะนะคะตอนนี้จะปลูกต้นไม้กันนะคะ
เออเออเออ
ครูบาอาจารย์ค่ะจากวัดป่าพุทธบารมี พระอาจารย์สุนามาไหมเจ้าค่ะ
อ่าอ่าต้นแรกอ่าต้นแรกอ้าวคณะสงฆ์
พระอาจารย์สุนาบมาจ้ะ
อ่าสองอำเภอสองตำบลเรามา ยิ่งใหญ่พร้อมๆกันเลยเกลี่ยดินแล้วก็ส่งน้ำเออรดน้ำลงด้วยเอาปลูกแถวนี้เออเอาแถวนี้ อ่าคณะสงฆ์จะได้ชยันตัวให้นะ อ่าอ่าคณะสงฆ์จะได้ชยันตัวให้ เออเป็นบารมีของเราปลูกต้นไม้ถือว่ามีความคูณนะเห็นแดดกระมดให้พอดีเลยมันธรรมดาเนี่ยให้พอดีไม่ห้อน นะให้เย็นๆอ่า อ่า โอ้โหเอา เอาวันนี้ถือว่าท่านผู้นำทั้งสองตำบลทั้งตำบลเมืองเราพ่อแปลงแล้วก็ตำบลชัยพฤกษ์อ่าท่านนายกเกียรติเจนสอนธินกรเราอ้าวพร้อมแล้วมาเลยท่านมาท่านนายกอ้าว อ้าวเอานะเกียรติดินลงนะครับนะแล้วก็ส่งน้ำเลยเลยนะนิมนต์คณะสงฆ์ครับชยันโตโพธิยาโมเลสากยานังนันทิวาตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตวิโปกะเลอภิเสเกสาปพุทธานังอัปปะตโตปโมตติสุนาการตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหจิตังสุปโนสุโมโหโตจะสุขิทังพระมจาริสุปตากินังกายกัมมังวาจากัมมังปตากินังปตากินังมโนกัมมังปเนเตเตปตากินาปตากินานิกัตตวานะลพันตเถ ปตากิเน อย่างต่ำปลูกได้ให้คนละเก้าต้นนะ หันผู้ใดผู้พบเก้าชีวิตสิถอยหลังอย่างเดียว ไปขุดหลุมไว้แล้วละ เอาเอาถือถุงไปให้เจ้าหน้าที่ถือถุงตามพ่อนายกทั้งสองแล้วก็รองนายกทั้งหมดนะอ่าแล้วก็รดน้ำใส่ด้วยนะเติมน้ำมาเออ คนละเก้าต้นอย่างน้อยมากกว่านั้นยิ่งดี ถ้าปลูกได้ยี่สิบหกต้นยิ่งดี ส่วนบนนี่ก็ไปถามรองวันบอกไปเรียบร้อยแล้ว บอกแค่ล่างพอละ อันนี้คืออะไรยางนาเนาะโอ้ยางนาเหมือนกระท่อมเลยตกใจหมดเลย แต่ก็ถูกต้องตามกฎหมาย ลองเพลงบอกว่าเอาเลยจานถูกต้องแล้วล่ะ <laughs> อ่าพ่อมดจัดการเลยขุดหลุมไว้เลยอ่า อ่าสาธุสาธุโอ้ พ่อแปลงพ่อนายก อ่าเมืองท่าน ธินกรเราลุยด่านหน้าเลยคนท่านไม่เล่น เล่นฟุตบอลต้องใช้กองหนาวว่าบุกอย่างเดียววะ <laughs> อ่าสาธุโอ้แม่ อ่า ลูกชายเจ้าว่าสิมาอยู่น้ำข่อยอยู่เด้ผู้บ่าต้นครับผู้บ่า คุยกันแล้ว ส่วนมาอยู่
นี่คือบรรยากาศนะคะการปลูกต้นไม้นะคะ
คนอยู่น้ำมาพูดสีเนาะ เออเห็น
อาจารย์นิพนธ์ค่ะ อาจารย์ ต้นยางนั้นนะคะ อาจารย์ ค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็น ทีมของทางอบตเมืองนะคะ
เอา รูปแล้วต้นยังไงเนี่ย
อันพ่อนายกแปงปลูกต้นยางก็
ครับ
ปลูกต้นอะไรคะตอนนี้พ่อนายก
ได้หลายต้นแล้วครับ
อันนี้ต้นพยุงอันนี้ต้นพยุง
ต้นพยุงค่ะ
นี่สามสี่ต้นแล้วสบาย
อ่า
ค่ะ
ท่านนายกปลูกพยุง
ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณพ่อคะ
ครับครับครับ เอาให้ขึ้นเร็วๆตัวเร็วๆ
ค่ะ ค่ะขึ้นเร็วตัวเร็วต้องรอด
ให้ต้นสวยๆเหมือนคนถ่ายรูป
พ่อนายกจะต้องมารดน้ำให้มันเด้อมารดน้ำเด้อค่ะ
ครับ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 
อันปลุกแล้วมาเบิงมาแย้งค่ะ
ครับผม
ครับ อ่าวันนี้นายกสองตำบลเลยนะครับมา
ค่ะสองตำบลเลยค่ะ
ตำบลอันนี้ตำบลเมือง
รองนายกก็มาเบิดข้าเจ้าก็ได้
ค่ะ มาเบิร์ดค่ะมาเบิร์ดมาเบิร์ดทีมเนาะค่ะค่ะค่ะ
นายกชัยพฤกษ์ก็อยู่นู่น
นายกชัยพฤกษ์กำลังลุยปลูกอย่างเดียวค่ะ
ถือว่าอ่าเหลาไม้ไปให้เนาะ
ต้นอะไรคะผอบอกก่อน
แล้วคือปลูกปั๊บเสียบปั๊บแล้วเอาถุงหอยก้อนๆเนี่ยคือนะ
ยางนาค่ะนะคะ ตอนนี้ผอกองช่างนะคะผอยุทธค่ะ
ลืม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 เหลาใหม่
กำลัง
เบิ่งเด้อต้นไหนต้นมันเด้อใหญ่มาแล้วเด้อ
ปลูกยางนานะคะเอา พี่วานเอารองวันค่ะปลูกต้นอะไรคะ
มาดูแลเด้อ ฝากไว้ให้มันเด้อ
ต้นยางนานะคะรองวันค่ะ
อ่า
อันนี้รองนายกอบตชัยพฤกษ์ค่ะ
ปลูกต้นไม้ถือว่าเป็นถวายเป็นพระราชกุศล
นายกรูปหล่อของเรานี่นะนายกป๋องค่ะปลูกต้นอะไรคะท่าน
และอีกสำคัญก็คือ อ่าถวายบุญบารมีให้กับพระเดช
ยางนาครับผม
ยางนาแล้วปลูกอะไรไปบ้างแล้ววันนี้นะ
พระคุณหลวงปู่ พระศรีวัฒราจารย์และหลวงปู่เจ้าคุณ
ปลูก ยางนากับพยุงครับ
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
คำพันธ์ เนี่ยที่สำคัญยิ่งก็คือเราในช่วงเดือน
นะคะสุดยอดเลยค่ะ นะคะ วันนี้ก็โหมีความนะคะ
นะ ที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบแปดก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบเราก็ถือว่า
ด้วยความศรัทธานะคะเดินทางมาร่วมกันนะคะร่วมพิธี ช่วยปลูกป่าปลูกต้นไม้กันนะคะทั้งสองอบตนะคะไม่ว่าจะเป็นอบตเมืองหรืออบตชัยพฤกษ์แล้วนะคะ
ถวายพระพรยิ่งในช่วงนี้วันที่สิบสองจะถึงนี้ นะสมเด็จพระพันปีหลวงเราก็คือพระเดชพระนางเจ้าพระราชินีนาถรัชกาลที่เก้า
มากันครบทีมนะคะ เอาลองสิทธิ์
เราถวายปลูกต้นไม้สำหรับแม่ก็แล้วกัน
ปลูกได้กี่ต้นนะคะท่านรอง ปลูกได้จักต้น
แม่แม่นี้มีความหมายแม่มีคุณมากมายหลาย
ต้นที่สามแล้วยังขาดอีกหกต้น
แม่เป็น
ปลูกเลยค่ะนะคะบรรยากาศสนุกสนานคลึกครื้นค่ะนะคะแดดไม่ร้อนมากนะคะแดดไม่ร้อนมาก
นะอ่าปลูกต้นไม้เพื่อแม่ อ่าวันนี้ก็อนุโมทนาบุญอย่างยิ่งใหญ่สำหรับท่าน นายกทั้งสองตำบล
แค่ย้าไปก่อน
ถือว่าบ้านพี่เมืองน้องต่อไปก็จะได้
แต่ยาไปก่อน
แค่ย้าไปก่อน
ทำขัวหากัน
ค่ะ
<laughs> พ่อแปลงก็ทำมาครึ่งหนึ่งพ่อนายกเทียนกรก็ทำมาครึ่งหนึ่งประจบกันเอองานอะไรก็จัดกันช่วยกันทำอย่างเงี้ย น้ำท่วมก็หนีน้ำด้วยกัน <laughs>
อาจารย์ค่ะต้องมารดน้ำกันด้วยนะ
โอ้ยเนี่ยชุดนางรำเนี่ยสองชุดนะเนี่ยชุดแรกชุดออกงานแม่ระเบียบเนี่ยสาวนนท์ชุดสองชุดนางรำตอนบ่ายมีการโชว์แล้วแม่
ค่ะ ครบเก้าต้นหรือยังคะ
บอกว่าจะปิดบังจนกว่าจะถึงวิธีบอกเปิดเดี๋ยวเปิดโชว์แล้ว
ช่วยกันนายก
อ่า
ยังไม่ครบเก้าต้นค่ะปลูก
ใครใครใครบารมีใครปลูกกี่ต้นก็ช่วยส่งลูกน้องมาลงให้ด้วย ลองเพ่งมาผมที่ส่งมาแล้วครับอาจารย์มาด้วย อ่าตาคุณยายแล้วก็ วิศวะเกินพระอาจารย์แม่
ถึงจะเพิ่งปลูกค่ะ
อ่าแม่โป้ยดูแลในสวนส
น้องเจี๊ยบ หนู
เออมันรุนแล้วก็แม่แม่ตาตายายยายพอมดอีกชอบดูแลต้นไม้อยู่แล้วมาโยมมา
ถ่ายพี่รูปหนึ่ง
ทุกคนมาปลูกต้นไม้กันมาเร็วมา
เดี๋ยวก่อนค่ะ ถ่ายพี่รูปหนึ่งที่ไลฟ์สดอยู่ขอภาพนิ่งของเพื่อน ค่ะ
อ่าปลูกต้นไม้เพื่อแม่
แล้วก็ตอนตอนปลูกหนึ่งลูก
ในช่วงสิบสองสิงหา
จ้าสวัสดีค่ะสบายดีอยู่สบายยัง
วันมหาราชินีในรัชกาลที่เก้าเราปลูกไม้ให้กับพ่อ
ตอนปลูกเลยค่ะหลวงพ่อเดี๋ยวหนึ่งรูปค่ะตอนปลูกนะคะ
อ่า
ค่ะ
ปลูกโตขึ้นมาเป็นประโยชน์นะสำหรับสวนทำคำพาต้นต้นไทรเนี่ยเริ่มจะได้ร่มแล้วล่ะ
อ้าว
ปลูกเอาไว้สี่สิบห้าต้นเหลือแค่นี้
ค่ะ
นะต้นไทรใหญ่
มองกล้องหน่อยค่ะคุณพ่อคะ
อาส่วนอ้าวท่านผอต้องมามาปลูกต้นไม้
คุณพ่อนายกมองกล้องหน่อยค่ะ
นำคณะคุณครูและนักเรียน
ค่ะ ส่งให้พี่หน่อยนะคะ
ท่านผอโต้ง
ขอบคุณ
อ่า
ไหนล่ะพอต้องเหรอ พออต้องต้องขุดด้วยนะแข็งแรง
อ่า อ่า ท่านผอเนี่ย กำลัง ปลูกปั่นลูกน้องก็คือ ลูกศิษย์ อ่าน้องๆลูกๆหลานๆที่อยู่โรงเรียนของท่านได้ นะฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณี นะก็ถือว่า ทำงานเพื่อสังคมอยู่ อ่าแต่ก่อนอยู่อาฮีเดี๋ยวนี้ย้ายมาที่
ต้นไม้มีอีกค่ะ อยู่ตรงอยู่ตรงรถเมล์ไพบูลย์ข้างบนค่ะข้างบนเป็นต้นไม้อีกค่ะ
อ่าบรรทัด บรรทัดโรงเรียนบรรทัดชุมชนบรรทัดเทศบาลบรรทัด เป็นผออยู่ตรงนี้ ทำไมพระอาจารย์รู้พระอาจารย์ไปอบรมนะ ไปทะลีก็ไปอบรม
ต้นไม้มีสี่ร้อยกว่าต้นค่ะวันนี้
เนี่ยอาฮีเนี่ยเขาวันวันวันที่ สิบเก้าเขาก็อบรมทั้งวันเนี่ย ก็จะไปที่นี่ก็ต้องก็ พอดี อ่ะอ่ะปลูกไม้กันอ่ะสาธุสาธุ
นี่นะคะคือบรรยากาศนะคะที่ร่วมกันปลูกป่าปลูกต้นไม้นะคะ
พอแปล สาธุสาธุสาธุยางนาต้นใหญ่ขอให้สุขภาพแข็งแรง
วันนี้นะคะปีเดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมนะคะเป็นวัน เฉลิมพระเกียรติของพระนางเจ้านะคะสมเด็จพระบรมราชินีนาถ
อันนี้โอ้โหสำคัญนะเนี่ยสำ คัญในต้นนี้เนี่ย
พระพันปีหลวงค่ะนะคะ ก็ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะ
อ่าท่านรองนิพนธ์รู้ไหมว่าสำคัญขนาดไหนเนี่ย
แล้วก็เป็นวันบูรพาจารย์ค่ะ
ต้นนี้จะทำให้เจ้าว่าติดคุกติดตารางกับต้นนี้เลยเนี่ย
วันบูรพาจารย์วันแสดงมุทิตาจิตพระอาจารย์มหาสุริยาด้วยนะคะ
เออถ้าถ้าโตขึ้นมาแล้วต้องดูแลดีๆว่ะนะห้ามตัดมั่ว
เดือนนี้เป็นเดือนดีนะคะเป็นเดือนแห่งวันแม่ค่ะ นะคะ
ต้นพยุง เอออันตรายต้นพยุงเนี่ยไม่เป็นไรพ่อมดมาดูแลเออ
นี่ค่ะคือบรรยากาศทั้งหมดนะคะ ที่กำลังปลูกต้นไม้กันนะคะปลูกป่าปลูกต้นไม้
อ่าเสียมขุดโอ้มืออาชีพขุดอ่า
ณสวนธรรมคำพาค่ะ
อ่ามามาปลูกด้วยกันเด้อปลูกต้นไม้เด้อชีวิตจะได้ก้าวไปข้างหน้า จงก้าวไปแม้ไฟจะไหม้โลกจงก้าวไปแม้โชคจะอับเฉาจงก้าวไปแม้ใครเขาจะด่าเรา พ่อนายกจินกรบอกว่าคำสรรเสริญหมื่นคำสู้คำติคำเดียวไม่ได้เดี๋ยวผมจะพัฒนาเนี่ยสุดยอดเนี่ยนี่สุดยอดสุดยอด ป้าลงทุนเนี่ยในบ้านเจ้า เนาะ ป้าเจ้าเป็นคนไทยหรือเจ้าตั้งใจเฮ็ดเองนะฮะ เจ้าแข่งกันนะก็ลอง ลองเพลงนี่นะคุณ
ค่ะตอนนี้ก็ได้เก้าต้นแล้วใช่ไหมคะ ได้ครบทุกอย่างเนาะพยุงยังนาค่ะ ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีคนพยุงอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ สาธุบุญนะคะ
มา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 ปลูกปลูกสาธุสาธุสาธุ
กับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้เดินทางมาร่วมกันปลูกป่าปลูกต้นไม้นะคะ
อ่า
ในวันนี้ค่ะ
โอ้มาครบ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  ต่อไปนี่ต้องเอาผลไม้มาปลูกเนาะ ทุเรียนเอาอาตมามาลงแล้วร้อยกว่าต้นตายหมดเพราะว่าตายเราเหลือสองต้นนั่นน่ะ ตั้งใจว่า
เอาเอาเอามาลงได้ค่ะ ต้นไม้มีหลาย
เป็นสองอบตมันมาเปิดทุเรียนบิดทุเรียนกินแสบๆผมก็น่าวะ
ค่ะ
มันมันเป็นต้นไม้เบื้องยากเนี่ยต้องดูแลต้องหันหน้าใบมันไปทิศตะวันออกคุณเนี่ยสูตรให้เจ้ายาขุดหลุมต้องเอาดินถมพูนขึ้นไปโอ้ยยากกว่านั้นก็ไปซื้อกินดีกว่าวะ ไม่ได้คิดได้ใจกูปลูกมันออก ไปซื้อกินดีกว่า สาธุแม่วันบริจาคขนมเส้นมาห้าสิบกิโลเนาะโอ้สาธุกับผู้ได้เลี้ยง อ่าพ่อนายกทั้งสองด้วยแล้วก็สมาชิกแล้วก็ญาติโยมเราฝั่งนี้ต่อไปเราจะถวายทานเด้อเดี๋ยวปลูกต้นไม้เสร็จก็จะถวายทานให้กับบรรพชน ทำไมต้องให้กับบรรพชนเพราะว่าตรงนี้นี่มันที่สูง
ไปนี่นะเนาะ ค่ะ อันนี้ค่ะบอยสาวเรานะคะ
กับเขา
แม่ผู้ใหญ่พิสมัยแม่
ทำอะไรจะไม่
เข้ากับบรรยากาศแท้ละ
ตกต่ำเขาก็จะได้พึ่งบารมีในส่วนที่เขามีฤทธิ์มีเดชเขาช่วยเราได้แล้วก็สิ่งใดๆทำให้
เอาแม่เอส เอาปุ๊บไปเลยค่ะ
พระคุณหลวงปู่เจ้าคุณ
มันมีตั้งสี่ร้อยกว่าต้นเด้
คุณคำพา
จ้า
บุญแล้วก็ให้กับ
อัน
อุทิศขวัญ
ของเมย์เป็นอันนี้
หมดแล้วล่ะแล้วก็บรรพบุรุษของเราที่รักษาแผ่นดินในพุทธศาสนาแล้วก็ในบ้านเมืองเราให้รุ่งเรืองทั้งสองตำบล
จ้ะ ที่เมย์จะแคปให้ได้อยู่ค่ะ
ทั้งตำบลเมืองและก็ตำบล
อืมแม่เปิดหมวกจักหน่อยเด้
นี้ก็ถวายหลวงพ่อเนี่ย
ค่ะค่ะค่ะ
เสร็จจากนี้เราก็ถวายเพลง
นี่นะ <laughs> ลง
ถวายเพลงเพลงเสร็จก็ถือว่าเสร็จสิ้น
ลงแรงขุดเอง ต้องทำด้วยตัวเองค่ะสำเร็จแน่นอนค่ะ ทั้งขุดทั้งปลูกค่ะคนนี้
สบายใจแล้วก็เป็นอุทิศส่วนบุญกุศลเป็นทำบุญอุทิศให้กับ
<laughs> นี่นะผู้ใหญ่ขวัญใจนะคะขวัญใจชาวบ้านจริง
หลวงปู่เจ้าคุณแล้วก็บรรพชน
ๆนะคะ ลุยลุยลุยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ใหญ่ผู้หญิงที่แบบน่ารักมากค่ะ
ก่อนเรานั่นแหละที่จากไปที่รักษาพื้นแผ่นดิน
จริง ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจอันใดก็แล้วแต่นะคะ
เทวดา เทวดาที่
พาคนป่วยไปโรงพยาบาลคนฆ่ากันก็ท่านนี่แหละค่ะ
ที่เขาร่องรอยเขาก็จะได้โอ้ได้กินบุญด้วย
นะคะ ตบตี กันนะคะมีแต่เรื่องกันก็ท่านนี่แหละค่ะนะคะท่านผู้ใหญ่พิสมัยนะคะ
ของขวัญกันเนาะของขวัญจะให้หมอต้องสามตัวกันเด้อ
โอ้น่ารักจริงๆค่ะ อยากเอาไปอยู่บ้านเมแท้แล้ว <laughs> อยากได้จัง
แล้วก็ได้ยินข่าวว่า
นะคะ ผู้ใหญ่นักพัฒนานะคะ
เรียบร้อยค่ะ
สาธุค่ะผู้ใหญ่ค่ะค่ะลงทานนะคะ สถานที่ท่านก็มาดูให้ไม่ว่าจะเป็นน้ำไฟความสะดวกสบายของวัดนะคะ เพื่อนมาดูให้ห้าสามเอาไปเต็มๆค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจ
งวดตะกี้งวดที่แล้ว
นั่งให้กำลังใจแล้วก็มีญาติโยมที่เดินทางมาร่วมงานบุญ
นะคะ อ่าพ่อรองนายกค่ะ
อ่าแล้วก็หลากหลายหมู่บ้านมาชมวัฒนธรรมประเพณีบ้านเราด้วย อ่าโอ้ ในจักต้นเนาะบันร้องเพลงเนาะบันเนาะลงทุนขูดบันเนี่ยแม่บ้านพระขูดก็ขูดน้ำบันเนี่ยใจมือหยุมเลยบันเนี่ยอ๋
ตรงนั้นปลูกแล้วป่ะ
อ
บ่อันดังปลูกไปแล้วมันคุดไว้แต่ยังไม่ทันได้ปลูก
อ่า มืออาชีพเลยพอตาดาวเนี่ยปลูกป้าเนี่ย
ตรงนั้นน่ะยายบอกว่าทันได้ปลูกอีกสามต้นว่าซั่นนะ
แต่ว่าส่วนมากใส่จะก้นไป
ยายนั่นยายแล้วลงแล้วป่ะ
ไอ้ ตัดต้นตัด
ลงไปแล้วเนาะค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ วัน
ประสิทธิ์เนาะเมื่อร้องเพลงเนาะ
ต้นไม้จะสี่ร้อยกว่าต้นนะคะ
โอ้ขอโทษขอโทษหลายๆรองประสิทธิ์นะขอยจำไว้เนี่ยนะโอ้ยข่อยหลงข่อยเอิ้นผิดคนตัวนี้ไหมมันจะร้องเพลงร้องเพลงอ่ะนะรองประสิทธิ์เนาะพ่อประสิทธิ์ครับผมฟังได้
เอา
โอ้ฟังทีครับอยู่ฟังที
ตอนนี้นะคะเป็นบรรยากาศนะคะ ที่ร่วมกันปลูกต้นไม้ปลูกป่านะคะปลูกป่าค่ะเฉลิมพระเกียรตินะคะ นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนเกิดของ
มหาไทย ถ้าอยู่มหาไทยนั่นเบิ้งที่ทางแคบไปยูเทิร์นแล้วก็
พระพันปีหลวงนะคะแล้วก็วันนี้ เป็นวันบูรพาจารย์นะคะเป็นวันบูรพาจารย์
ตรงมาเลยอย่างเดียวหอดปึ๊ด
แล้วก็วันแสดงมุทิตาจิตนะคะ อายุวัฒนมงคลครบรอบ สี่สิบเก้า ปีของพระอาจารย์มหาสุริยาค่ะนะคะ ก็ได้ เอ่อเชิญชวนญาติโยมนะคะ มาปลูกต้นไม้มาปลูกป่ากันนะคะ
เนาะ อ่าท่านรองประสิทธิ์ถือว่า ใช้มือแทนบกจกว่าท่านใจนะ ท่านผอ.กองช่างกำลังบริการระวังแหวนเสียเด้อเดี๋ยวดี เออห้ามเสียมิแต่ได้ให้แต่ได้ห้ามเสีย อ่ามานี่ขอให้แต่ได้เด้อย่างหน่อยพุละเก้าต้นเด้อ ผู้ใดได้ยี่สิบหกยิ่งดีหลายเด้อ
สองหก
อ่ายี่สิบหกต้นอ่ายังงามเลยยี่สิบหกเนี่ยให้ปลูกลงดิน อ่าอย่าให้ปลูกขึ้นดินได้ยี่สิบหกเนี่ย
ร้อยคูณร้อยสิ
<laughs>
แต่ว่าขันสามตัวเนี่ยปีหนึ่งมีกี่วัน
เอาให้ครบเก้าค่ะลอง
เออช่างใหญ่ปีหนึ่งมีกี่วันช่างใหญ่
ลองสุดผอ.กองช่างค่ะของชัยพฤกษ์นะคะตอนนี้นะคะทีมงานต่อเมืองต่อเมืองปลูกเสร็จแล้วเหรอคะครบคนละเก้าต้นแล้วนะคะ
เออเอ ช่างใหญ่
ค่ะ
อ่านี่พออกองช่างท่านลุยเลยมันบอก
นี่นะเขียนแบบลงครัวนะคะพระอาจารย์
อ่าสาธุสาธุเดี๋ยวสักหน่อยไปถวายทานเนาะอ่าที่เหลือก็ปลูกไปเรื่อยๆตรงนี้เลยนะถวายทานอุทิศหาบรรพชนแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับ ทำบุญให้กับคนเป็นและคนตายด้วยเอาง่ายๆนะ
นะคะ ตอนนี้ก็พระอาจารย์กำหนดนะคะ
แล้วก็สำคัญยิ่งก็คือถวาย
ให้ปลูกท่านละเก้าต้นนะคะเพื่อความเจริญรุ่งเรืองก้าวไปข้างหน้าก้าวไปด้วยกันนะคะ
ให้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณ พระศรีรัตนาจารย์และเจ้าคุณทองคำแล้วก็บรรพชนที่อยู่ตรงนี้แหละทั้งหมดทั้งมวล
ตอนนี้ก็ คณะ ทีมทีมของอบตเมืองนะคะ
ทั้งที่เผาเอาไว้ที่เป็นผุดไปเกิดแล้วยังยังคงอยู่หรือ
โดยท่านนายกแปลงค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ร่างกายมาเผาอยู่ตรงเนี้ยซึ่งได้ยินข่าวว่า
นายกอบตชัยพฤกษ์นายกป๋องเรานะคะอ้าวไอ้เพลง
ที่ท่านจากไปด้วย
มาช่วยบอ
ที่ผิดปกติ
มาช่วยอยู่ ฮักกันมา
<laughs> เอา ปลูกให้ได้เก้าต้นไปจัดการเลยไอ้เพลง
แต่ว่าเราต้องช่วย
อัน
ค่ะ
สนับสนุน
ผมผมไม่ได้ยกซอยกันวัตถุต้นผมนะ
กี่ต้นแล้วคุณพ่อ
ล้มกันวัตถุต้นเขาไป
<laughs> นะคะวันนี้บรรยากาศก็นะคะก็กำลังดำเนิน อ๋อพระอาจารย์สมดีมา พระอาจารย์สมดีมานะคะเดี๋ยวเมย์ขออนุญาตจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะคะ
ปลูกเลยปลูกเลยโอ้ยสาธุสาธุ
เดี๋ยวไปจัดเตรียมอาหารเพลก่อนนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านค่ะ
อ่าเอา